Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไว ผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม League of Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และ ไลน์ เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
เจสป่า สกิล Q ทำความเสียหายกับมอนสเตอร์ เอ้ย ไปดัก อินเวดโมเดคายเดี๋ยวา เลนบนก็เดือด สแต็กมันเต็มแล้วเพื่อน แฟดเลยวะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป อ้าว ได้เลยครับจังหวะนี้ ตายแล้วเนี่ย เอ้า แฟดไปก็ตายอยู่ดี อาลี อาลีก็เลือดโลด้วย ผมไปหาซาเฮนเดี๋ยว น่าจะกลับละ เจสป่าก็ไม่แย่นะ W มันเคลียร์ไวดิ กลางหรือล่างดีวะ ล่างดีกว่า เอ๊ะ กลาง ดาร์คฮาเวด อุ้ย เจ็บ เจ็บ รอเอาไว้กลับ เลนบนก็น่าแข็ง เจสป่ามันต้องโยมูดีวะ <laughs> โยมูคอลเลกเตอร์ไหมเฮ้ยเฮ้ยเอาดิ เอาดิ อันตีดิ แล้วมันเก็บสแต็ก สวยงาม
Whatever's coming, you won't be here to see it.
โอ้ย วันก๊อปตีแรง มันป่าได้ก็จริงแต่มันบาง ป้อมล่างแตกปะเนี่ย อุ้ยเอินกลางเออหน้าแฟดออโต้อุ้ยโอ้โหไม่ตาย เดี๋ยวจัดการให้เพื่อน Shock Blast สาม
Not just science,
สองหนึ่ง
solutions.
อ่ะหลบไปก็ไม่รอดอยู่ดีเมื่อกี้ยิงดัก Collector ดีป่าวะ <laughs> Collector ไม่น่าดีเพราะว่ามันไม่ใช่สายคีย์บนน่าจะโดนเฮ้ยลากไปคุยแล้วจังหวะนี้ยังไงไปไหนอาลิซาเฮนมามีชามปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยแลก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 มันลากตอนไปแก๊งมันไม่ยอมบวกฮะอ๋อ
Dangerous times call for
teleport ไปป้อมตายไม่ใช่ป้อมตายป้อมแตกได้ปะมัน auto เออเกมมันแรงว่ะอย่าไปไล่อย่าไปไล่
Fight beside me.
ปูมเฮ้ยนี่มันไม่มี ulti เนี่ยอาลีรวบดิเพื่อนรวบรวบรวบโอ้โหกระโดดไปแม่งติดชามรูดดิรูดรูดเออตายละโอ้โหโคตรแรงเฮ้ยลืมดูเลยมีใครไม่ ulti โอ้ double kill ด้วย
Made again. I never know how much of me is left.
ซ้อนอยู่ออเรน่าตรงนี้ตรงนี้เกือบไปรอมังกรได้ปะวะ
Down. Another dream dead.
เฮ้ยเฮ้ยมันตีมังกรอยู่เพื่อนโอ้ไม่ทันล่างโดนเกมมันเดินไปเนี่ยเพื่อน วัน วี ทู เหรอเอาวะซ้อนอยู่เพื่อนโอ้ my god โอเค <laughs> เกม support อย่างแรงอะไรวะเนี่ย Collector อะซิก teleport มาตายปะเนี่ย
ระบบ shutdown เกมนี้มันไม่ค่อย balance เท่าไหร่ เวลามันได้ shutdown เวลมันนำไวมาก ดันป้อมหน่อยครับเพื่อนๆ รอบไม้แม่ง โอ้โห เกฟมันเดิน มอเตอร์ไซค์แม่งเดินกับเกฟชิวๆเลย เกฟมันเดินเคลียร์วอร์ดให้หมดอะ <coughs> อุ้ย เลือดเหลือหนึ่ง เฮ้ยมันรู้ได้ไงวะ อ๋อ support โอ้โห นี่กด ulti แล้วเหรอ damage แค่เนี้ย เกมมันยิง auto ทีเดียวยังแรงกว่าอีก ออกรูเดนกับหน้ากากทำไมวะ เฮ้ยได้ได้รับได้รับได้ เอาได้ปะ บวกดิเพื่อน ulti ดิ ห้าสี่สาม โอ้ได้สองวะ เฮ้ยหมอดมันไม่ตายเหรอ อืม เอรับไนเมลไม่ออกสแกนไม่ออกฟาไซ เหลือเชื่อ อ๋ออารีก็มา ตายว่ะ วอดหมดแล้ว เอาไปเลย เอาไปเลย โอ้ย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  โอ้ยมองไม่เห็นอ่ะ โอ้ย อะไรอ่ะ โอ้ไม่ตาย เฮ้ย <laughs> เฮ้ยใครมัน teleport มาวะนะ บ้านนะ มีคนลอยบ้าน
โอ้โห เฮ้ยชนะไฟด้วย เฮ้ยตรงเนี้ยต้องระวังเพราะแม่งดักแน่เลย นี่ไง อุ้ย ขอโทษสะดุ้งเลย ยิงแรงซะด้วย อู้เต็มเต็ม โดนดีดนิ้วใส่ อ๋อ ก็มาออล่างกันเฉยเลย เฮ้ย นี่จะดันบ้านอย่างเดียวเลย มันมีซื้ออันนั้นเปล่าวะ มีคนเนียนวะ <laughs> นี่มันยิงผมนัดเดียวนะ <laughs> แรงชิบหาย เอลเดอร์ว่ะเอลเดอร์ <laughs> เอาเอาอันนี้อันนี้โลกอันติเฉยอันติเฉย โลกจัด โซหน่อยดิเพื่อนเออ มาดิมันไม่มีสมัยอะ ต้องไฟท์ก่อนอยู่เดียว เฮ้ยแอมเบซ่า teleport มาแล้ว เอลเดอร์เอลเดอร์ถ้าได้เอลเดอร์ชนะเลย bro มันไม่มีสมัย เอลเดอร์ก่อนดิเฮ้ย โอเคได้เอลเดอร์ละ โอ้โอเคชนะปะ โอเค ดันกลางจบ เวอร์น่าอย่างแบกเลยว่ะตอนนี้ตายแค่ตัวเดียวเลย โป๊กมันโป๊กมัน โอเค โอเค สู้ เจ้